อารมณ์เยอะ ไม่อยากพิมพ์เยอะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ ส่งสติกเกอร์แทนคำพูด โหลดเลย นิ้วคุณจะขอบคุณ กดลิงก์ใต้คลิป
เพื่อนๆถามบ่อยมากนะ เมืองไทยปลอดภัยจริงดิ วันนี้ต้องจัด test หน่อย จะทิ้งกระเป๋าไว้บนมอไซค์นี่แหละ หมวกกันน็อกด้วย กุญแจก็คาไว้เลย เอาจริงนะ ดูดิ หมวกกันน็อก กุญแจห้อยอยู่ตรงนี้ ในกระเป๋านี่มี power bank กับกระเป๋าตังค์เล็กๆด้วยนะ คือโคตรเสี่ยงเลย เสร็จไปฟาดข้าวเที่ยงก่อน แล้วมาดูกันว่าของจะหายไหม ของกินมาละ หมูสะเต๊ะ เด็ด ร้านนี้อยู่ใกล้ๆยิมที่ผมฟิตเลยว่ะ สงสัยต้องจัดหนักสักยกละ จอดรถไว้ตรงนี้แหละ แล้วไป burn ไขมัน ดูดิ พี่แกทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ติดเครื่องไว้กลางถนนเลยนะเว้ย คนก็เดินกันเพียบ กุญแจคาไว้ เครื่องติด ถ้าเป็นบราซิลนะเพื่อนๆ ช็อกตายไปละ เอาจริง คือหัวใจเต้นแรงตั้งแต่เห็นคันแรกอะมันเป็นความรู้สึกแบบ เฮ้ย นี่มันเรื่องปกติเหรอวะ ดูคันนี้ โอ้ย กุญแจคาอยู่ไหน แม่เจ้า แล้วคันนี้อีก กุญแจดอกเล็กๆ คาในรูกุญแจ นี่ขนาดแค่ผมขี่เล่นๆ รอบเมืองเองนะเว้ย เข้าใจปะ แค่แว้นชิวๆ แทบจะทุกคันที่จอดคือมีกุญแจคา คิดดูดิ มันดูเป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันที่นี่ไปแล้วอะอีกคันละ พวกนายมาดูด่วน กุญแจคาอีกล่ะ บ้าไปแล้ว Yes ถึงยิมละ ได้เวลาไปยกเหล็ก ที่เจ๋งคือผม train แบบไม่ต้องคิดมากเรื่องรถเลยนะ โคตรผ่อนคลาย train จบ หัวเปียกสเหงื่อเลยว่ะ ไปตามหารถกัน เฮ้ย ดูดิ พี่คนนี้จอดรถแบบเปิดโล่ง แถมกุญแจคาอีก อะไรวะเนี่ย สงสัยวันนี้เป็นวันแจกกุญแจคา contact แน่ๆ คือมันเป็นความเชื่อใจกันแบบ unspoken rule เหมือนทุกคนรู้กันว่า ห้ามขโมยนะโว้ย อีกคันละ แล้วคนนี้ทิ้งกุญแจบ้านมาทั้งพวงเลยนะ โคตรจริง ถึงแล้วเพื่อนๆ อย่างที่คิดไว้แหละ กระเป๋ายังอยู่ดี กุญแจก็ยังอยู่ หมวกกันน็อกก็สบายๆ ตอนที่เดินกลับมาคือโคตรชิล ไม่ต้องลุ้นเลยอะทำแบบนี้ที่ไทยคือโคตรชิล ไม่ต้องเสียวเลย ทำไมบราซิลทำไม่ได้วะเพื่อน ถ้าไม่ใช่ของแกก็อย่าแตะ คนอื่นเขาสู้มาเพื่อได้มัน มันคือเรื่องของจิตสำนึกไง ไปหาของตัวเองแบบซื่อๆดิ เข้าใจปะ นี่แหละคือความแตกต่างที่แท้จริง
มาฟังคอมเมนต์คนบราซิลต่อกันเลยเพื่อนๆ คอมเมนต์แรก ที่บราซิล คนที่โดนจับคือเจ้าของมอไซค์เพราะไปแจ้งความเอาเรื่องเหยื่อของสังคม แล้วถ้าคนขโมยโดนจับจริง เจ้าของมอไซค์ต้องจ่ายค่าเสียหายทางจิตใจให้มันด้วยนะ แถมตำรวจที่จับก็โดนฟ้องด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ แต่เป็นเรื่องจริง คอมเมนต์2 อันนี้ดีงามเลย มอไซค์ฉันเก่าแล้ว ต้องล็อกตลอด ไม่งั้นโดนขโมยไปแล้วแน่ๆ คอมเมนต์ 3 คำตอบอยู่ที่กฎหมายมันหนักแค่ไหนนั่นแหละ แล้วคนที่ขโมย ทำร้ายถึงชีวิต หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่โดนอะไรบ้างล่ะ คอมเมนต์ 4 คนบราซิลเขาคิดว่าขโมยของมันดี มันคือความฉลาดนั่นแหละ แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ พอ 30 ปีมานี้ก็เริ่มชินกับการอยู่แบบไม่ทำงาน แล้วก็ไปเอาของคนอื่นมาใช้ คอมเมนต์ 5 คำตอบมันก็คือผลที่จะตามมาไง คอมเมนต์ 6 อยากรู้ว่าทำไมที่ไทยถึงเป็นแบบนี้อะส่งสูตรนี้ให้หน่วยงานบ้านฉันบ้างดิ ขอบคุณนะ พระเจ้าอวยพร คอมเมนต์ 7 ฉันว่าน่าจะมาจากศาสนาและวัฒนธรรมนะ คือคนพุทธเขาเชื่อเรื่องกรรม เลยคิดว่าไม่ว่าจะทำดีทำชั่วกับใคร ผลมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเอง คอมเมนต์ 8 ที่บราซิล แค่เดินออกถนนก็เสี่ยงจะเสียท่าให้พวกเหยื่อของสังคมแล้ว คอมเมนต์ 9 สถานการณ์ที่บราซิลมันแย่จริงๆ ให้ตายเถอะ พระเจ้าช่วย คอมเมนต์ 10 ปัญหาคือที่บราซิล เด็กๆเรียนรู้ว่าการเรียนผ่านชั้นมันสำคัญ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม ขอแค่ไม่โดนจับได้ตอนโกงข้อสอบก็พอ คอมเมนต์สุดท้าย ต้องไทยแลนด์เว้ย ไทยแลนด์ บราซิลนี่มันห่วยแตกจริงๆ
จบแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ